บิงโกค่ะ
ทำไมรู้ว่าครูจะเอาบิงโกมาให้เล่น
เห็นครับ
เห็น วันนี้มีเกมทดสอบเกี่ยวกับความรู้นะ ในการเขียนคำนะคะ คำศัพท์ในภาษาไทยของเราเนี่ย เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดนะคะ โดยวันนี้ครูมีเกมให้เล่นนะ เกมนั้นก็คือบิงโกฝึกตัวสะกดนะคะ ของระดับ ป.3 เราต้องรู้ว่า เอ๊ะ คำศัพท์คำนี้เขียนยังไงนะ โดยครูจะมีคำให้ แต่ว่าในบัตรคำของครูจะเป็นคำอ่านนะคะ จะเป็นคำอ่าน แล้วในแผ่นบิงโกของนักเรียนจะเป็นคำที่เขียนนะ เป็นคำที่เขียนว่า เอ๊ะ คำอ่านคำนี้เวลาเขียนเขียนอย่างไร นักเรียนจะต้องหาคำในนี้นะคะ โดยนักเรียนจะได้เบี้ยตัวนี้นะคะ จากคุณครูนะ ทีนี้ในแนวทางของบิงโกก็คือ ถ้านักเรียนต้องสามารถที่จะเรียงคำในแนวนอนให้ครบ 5 คำ แนวตั้งให้ครบ 5 แนวเฉียงตัวนี้นะคะ โดยตรงนี้จะตรงกลางตรงนี้จะเป็นคำฟรีให้นะคะ เพราะฉะนั้นในแนวเฉียงก็จะได้แค่สี่คำใช่ไหม สี่คำนี้สามารถบิงโกได้เลยนะคะ ใครที่บิงโกแล้วยกมือนะ ใครที่บิงโกแล้วยกมือ เข้าใจไหมคะ ในแนวตั้ง ในแนวนอน ในแนวเฉียงได้หมดเลยนะคะ ขอให้คำเหล่านั้นมันสามารถเรียงกันได้นะ โอเคเนาะ ปันปันเดินแจกเบี้ยให้คุณครูหน่อย เก๋งเดินแจกกระดานบิงโกค่ะ ในขณะที่นักเรียนได้รับ นักเรียนก็ก้มดูที่กระดานบิงโกของตัวเองก่อนเนาะว่า เอ๊ะ คำไหนบ้าง เผื่อครูยกขึ้นปุ๊บ เธอจะได้รู้ว่าคำนี้อยู่ตรงนี้ ตำแหน่งนี้นะคะ อ่านคำของตัวเองไว้ ในกระดานบิงโกของเรามีคำศัพท์อยู่กี่คำลูก กี่คำคะ ดูซิทั้งหมดของเราอะที่อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้มันมีทั้งหมดกี่คำ เท่าไหร่คะ กี่คำคะ
20
20 เท่าไหร่
24
24 คำนะ ดูนะ 24 คำ นักเรียนสามารถอ่านทั้ง 24 คำได้หมดทุกคำไหม ใน 24 คำนั้นน่ะ ฝึกอ่านในใจไว้นะ เวลาที่ครูยกบัตรคำที่เป็นคำอ่าน เธอจะได้รู้ว่า เอ๊ะ คำนี้อ่านนี้ แล้วเขียนเขียนอย่างไร สะกดอย่างไรถึงจะถูกนะคะ ซึ่งในกระดานบิงโกของเธอเนี่ยจะมี ตัวสะกดมาตราแม่อะไรบ้างคะ
แม่กบ
แม่อะไรบ้างคะ
แม่กบ
แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเนาะเริ่มต้นเนาะอย่างยุทธพิชัย
แม่กอกา
แม่แรกคือแม่อะไร
กบครับ
แม่กบแม่กบคือคำที่สะกดด้วย
บอใบ
บอใบไม้นะคะหรือด้วยพยัญชนะที่ออกเสียงเป็นตัวสะกดแม่กบใช่ไหมคะ
กบครับเอาหกอันแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวนะคะที่รอปันปันแจก นะคะนักเรียนก็ดูคำในกระดานบิงโกของตัวเองไว้ก่อน
บิงโกบิงโก โกบิงโก
เช็คไว้เช็คไว้
บิงโก บิงโก
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล
ไม่แน่ใจ
รางวัลเป็นอะไรดี
ดินสอ
ดินสอเหรอ
กับขนมครับ
ขนมด้วยใช่ไหม
ครับ อันนี้หมอนนี่ บิงโกบิงโก บิงโกบิงโก
ตัวหนังสือสีแดงๆที่อยู่ในกระดานบิงโกของนักเรียนน่ะนะคะคือตัวที่
กอกา
ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย
ทำ
เป็นอะไรคะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะทำหน้าที่เป็นตัวสะกด
ตัวสะกด
นะ ซึ่ง ตัวสะกดที่ในกระดานนั้นจะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ โอเค
ไม่ใช่
คำแรกพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวรอปันปันแป๊บหนึ่ง
นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
พร้อมนะคะ
ครับ
คำแรก ออกเสียงพร้อมกันนะอ่านว่า
ประมุข ปะมุ ปะมุ แบบนี้ ปะ
ต่อไปคำที่สองค่ะ
เทพเจ้า เทพเจ้า
ต่อไปคำที่สามค่ะ
วักวัก วัก
ต่อไป คำที่สี่ค่ะ
เสื้อผ้า
ไหนมีใครลงได้ ต่อไปค่ะคำที่ห้า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ ต่อไปค่ะคำที่หก
อพยพ
อพยพ คำที่เจ็ด
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
ทำไมแต่ละคนหน้าตาเศร้าสร้อยอ่ะต่อไปคำต่อไป
บาป
บาป บาป
บา
ต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์
มีแต่
ไม่มีอีกแล้ว ต่อไปคำว่า
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ ตัวสะกดแม่กบ ดูที่ตัวสะกดแม่กบของเรามีไหม ต่อไปค่ะ รูปภาพ รูปภาพ ในบัตรคำของครูนักเรียนจะเห็นว่าตัวสะกดสีแดงเนี่ยตัวสีแดงเนี่ยนะคะ อยู่ในแม่อะไรคะ
แม่
แม่กบ แม่กบเธอก็ดูในแถวของเธอซิในบิงโกของเธอในกระดานของเธอว่าแถวแม่กบมีคำนี้ไหม
ศูนย์
ต่อไปคำว่าอะไรคะ
สูญพันธุ์
สูญพันธุ์ สูญพันธุ์
ไม่มี
คุณเส้นทันไหมลูก ทันไหมคะ โอเค สูญพันธุ์แม็กได้กี่คำแล้วแม็ก ได้สามแล้วเหรอโอ้ยใกล้แล้วสิ ใกล้บิงโกแล้วเหรอ ต่อไปคำอะไรคำว่าอะไรคะ คนพาล คนพาลได้เหรอ กระจายแบบนั้นมันไม่บิงโกให้นะ อย่าให้กระจายนะคำว่าบิงโกคือจะต้องมาในแนวเดียวกัน ในแนวตรงก็ได้ในแนวนอน แนวตรง แนวเฉียงนะต่อไป
ปลา
ปลาวาฬ
ไม่
ปลาวาฬดูสิใครจะมีเทคนิคในการบิงโกบ้างนะผู้ใดสิมีเทคนิคในการบิงโกต่อไป
สาธิต
คำว่าอะไรคะ
สาธิต
ครูก้าอ่านว่าอะไรครูก้า
สาธิต
ในสรวิทย์อ่านว่าอะไรคำนี้ฮะคำว่าอะไรนะ สาธิตวุ้นเส้นอ่านว่าอะไรลูก โอเคอ่ะหาคำว่าสาธิตลูก
ไม่มี
ต่อไป คำว่าอะไรคะ
เทศกาล
เทศกาล เจอไหม บิงแล้วใช่ไหม ไหนดูซิ ว้าว
ล้างกระดาน
มีคำว่าไหนเดชลองอ่านให้ครูฟังหน่อยว่าเดชบิงโกคำว่าอะไรบ้าง
ประมุข เทศกาล ปลาวาฬ ภาพยนตร์
เก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนหน่อย บิงโกแล้ว ล้างกระดาน
เอารางวัล
ล้างกระดาน มารับรางวัล มารับรางวัล มีดินสอให้เป็นรางวัล
เอาสีแดง
สีแดงเนาะ ขอบคุณครับ โอเค โอเค ล้างกระดานจ้ะ ให้แก้มืออีกหนึ่งรอบ โอเคเนาะ ให้แก้มืออีกหนึ่งรอบเนาะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะ คำต่อไป อ่านว่าอะไรลูก
เศรษฐกิจ
อ่านว่าอะไรนะ
เศรษฐกิจ
โอเค หาคำว่าเศรษฐกิจลูก
ไม่มี
ต่อไป
บุรุษ
อ่านว่าอะไรแม็ก
บุรุษ
บุรุษ บุรุษ ดูซิใครจะมีเทคนิคในการบิงโก ต่อไป
โทรศัพท์ โทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ ต่อไป
ปรารภ
ออกเสียงใหม่สิลูก
ปรารภ
ปรารภนะคะ ปรารภ
มานี่
ต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย ผู้
คำว่าอะไรคะ
ผู้
ผู้ ต่อไปค่ะ
หน้าตา
หน้าตา ต่อไป
ฤดู ฤดู
ฤดู
ฤดู
สอนไปแล้วนะ ฤดู
มีแต่ไม่ลง
ตัวอะไรเอ่ย ฤดูตัวอะไรคะ
ตัวฤ
ตัวฤ ต่อไป
มะเขือ ไม่มี
ไหนมีใครใกล้บิงแล้วบ้างนี่
บริจาค
มีใกล้บิงแล้ว มีใกล้บิงแล้ว
มีแต่บริสุทธิ์ มีแต่บริสุทธิ์
ต่อไปค่ะ
อุปสรรค อุปสรรค อุปสรรค
คำว่าอะไรนะ
อุปสรรค
ต่อไป
จันทาน หน้าตามันไม่ลงเหรอคะ ตรรกะ
ต่อไปค่ะ พร้อมกัน
ความสุข
ความสุข
เวลาอยากได้ไม่มา
มิกขาดคำไหนมิก เอาต่อไป
เก สร
ไม่มี
ว่าจะได้ไหมเนี่ย
เรามีแต่ เรามีเกสรอยู่
ธนาคาร
ไม่มี
ต่อไปค่ะ
บันดอก
บันดอก
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
ครับ ปลา
ประปา
มีครับแต่ว่าผม
ได้แล้วเหรอพิมพ์ เอ้าเห็นยกมือนึกว่าได้แล้ว ต่อไป
เหรียญ
เหรียญ
มีอยู่แต่ว่าเอา
ความมีเลยครับ
รัฐ
รัฐไม่มี
รัฐะถ้าเป็นของพวกเธอจะเป็นรัฐะหรือรัฐ
เฮ้ยหนูมีครับ
ขาดอีกสาม
ต่อไป
ไม่มีอยู่
คำว่าอะไรคะ
มือถือครับ
มือถือ
ไม่มี
อ้าวต่อไป
เมฆ
มิกนะ อ้าวไหนเอาไหนลองอ่านก่อนว่าหนูมีคำว่าอะไรบ้างมิก
ไม่
โอเคถูกต้องเชิญมารับรางวัล
ไม่ลูกของเราไม่เหงอ
โอเคครับ
สาม
ได้ผู้ชนะไป2คนแล้วนะคะโอเคเนาะอันนี้เราเรียกคำย่อยเฉยๆนะคะก่อนจะเข้าสู่บทเรียน โอเค ไหนครูขอตัวแทนอ่านในแผ่นกระดานบิงโกของตัวเองให้เพื่อนๆฟังหน่อยเอาคนละแถวเนาะคนละแถวอ่ะเอาเป็นไหนใครจะอ่านแถวแรกของตัวเองนะไม่ต้องไปสนใจของเพื่อนให้อ่านแถวแรกคนต่อไปก็คืออ่านแถวที่2ในกระดานของตัวเองคนต่อไปอ่านแถวที่3ในแนวตั้งนะคะคนต่อไปอ่านแถวที่4คนต่อไปอ่านแถวที่5ไหน คนแรกเลยค่ะขออาสาสมัครหน่อยเร็ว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 อยากเห็นคนเก่งโอเคยุทธชัย แถวแรกเลยค่ะ
รูปภาพบา
ยืนอ่านดีๆลูกยืนดีๆครับ
รูปภาพบาปเทพเจ้าสุภาพภาพยนตร์
โอเคเก่งมากค่ะคนต่อไปโอเคเติ้ล
บาปรูปภาพ โลกภาพยนตร์แถวตั้ง
แถวแนวตั้งค่ะ
เลขมือถือตัวประปา
เก่งมากคนต่อไปค่ะ โอเคปัน
อุปสรรคพญานาคเทคนิคประมุขเมฆค่ะ
คนต่อไปหมดหรือยังเด็ด
รสชาติบัณฑิตเทศกาลรัฐ บริสุทธิ์
ไหนใครยังอ่านคำที่อยู่ในกระดานของตัวเองไม่ได้เลย จะอ่านใช่ไหมอ่านให้ครูฟังหน่อย
บริเวณประมุขเสื้อผ้าโอรสทูป
เก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยทุกคนสุดยอดนะคะเก่งมากนะพยายามฝึกอ่านคำทุกคำนะที่อยู่ในกระดานของเราแล้วนำไปใช้ให้มันเป็นเวลาเอาไปเขียนให้มันถูกนะคะคำที่นักเรียน ฝึกตอนนี้คือคำที่เขาฝึกเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ว่ามันไม่ตรงตามมาตรา ซึ่งหมายความว่ามันสามารถใช้พยัญชนะตัวอื่นๆนะคะ มาเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กบแม่กล แม่กดและก็แม่กบได้นะคะ มีพยัญชนะที่นักเรียนได้ฝึกอ่านคำไปเมื่อกี้ โอเคเนาะ
ค่ะ